อืม ก็ไม่ใช่แต่หมายถึงว่าอย่างที่สนิทอ่ะ
เขาไปผสมหลายอย่าง
เออเขาก็เอาอันนั้นไปใช้ใช้อันนี้อย่างเงี้ยมันเยอะไง
ผมบอกกันแรกเลยนะเขาว่า ใช่ แล้วเมื่อหลังที่
ของที่มันเป็นแล้วอ่ะเนาะเราต้องรีบรักษาก่อน
ใช่ เดี๋ยวพูดมันเป็นแล้ว
เราไม่ได้แบบว่าบอกว่าเฮ้ยมันต้องสยามอย่างเดียว
อืมเพราะสยามแม้เป็นแล้วนั่นก็บอก
อืม ใช่ใช่แต่มันก็ใช้เยอะแล้วหนูก็เอาพี่ไปโชว์เขาก็เชื่อพี่
ที่นี่ที่นี่ที่นี่ก็ใช่เนี่ย แล้วเนี่ยใช่เลยแต่ขนาดว่าอบตลิใช่เลย
เออนั่นแหละเขาไปดูที่บริษัท
ซื้อ เขาซื้อเป็นกองไว้เลย แล้วก็เข้าไปข้างในสูงสูงมันก็คือว่า เป็นแบบนอกทางแกเลย
โอ้
ใช่ตรงไหนขึ้น
นั่นแหละถึงได้อยากให้พี่ได้แนะนำแต่ที่สะดุดสะดุดเขามาเอาของเราไปใช้แล้วก็ไปใช้ตัวอื่นด้วยเขาบอกว่าคนที่ทำด้วยที่ของสตาร์เดนเขาบอก
เขาว่าเขา เขาก็รู้นะ
อ๋อ นายของน้ำเย็นน่ะเหรอพี่เอกจุงเหรอ
เรียก
อืม
เขาว่า เป็นน้อง
เออเขาก็บอกอยู่ว่าพี่ชายผมสุริยาลำดวนอ่ะเอ้า
มีเบอร์ เขาไปเปิดคลิปให้เขาอะเพิ่งรู้
เออ
เออ
ปล่อยเปิดปั๊มเห็นหน้ามันรู้
อาอาตีก็ต้องไปเปิดสิแล้วเขาไปดูยูทูบยูทูบ
โอ้หมดยังมาพูดอีกก็มาถึงตะกี้ก็แบบแม่ติดไหนออกคนพักเขียวอยู่ไหนแท้
แหม
ไม่พูดเนี่ยอะไรของอะไรมึง พวกเขาก็มาเยียนตื่นข่าวเลย
อืม ให้ดูเลยสยามธุรกิจสวัสดีค่ะวันนี้คณะผู้บริหารสยามธุรกิจ จากภาคตะวันออกจังหวัดระยองนะคะเรามาเยี่ยมสวนที่ใช้ผลิตภัณฑ์สูตรสยามธุรกิจมาแก้ปัญหาวิกฤตเมื่อปีที่แล้วและได้ผลผลิตเกินคาดปีนี้มาเยี่ยมชมการเตรียมความพร้อมก่อนฤดูการให้ผลผลิตแต่จะบอกว่าก่อนก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าดอกเขาก็ออกแล้วด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่สุริยาแนะนำตัวเองสักนิดนึง
ครับผมชื่อสุริยาลำดวนครับ
ชื่อ ค่ะเจ้าของสวนที่อันนี้หมู่
หมู่เจ็ดครับ
หมู่เจ็ดตำบล
ทุ่งวิจิตร
อำเภอ
แกง
จังหวัด
และย่อง
สุดยอด แล้วปีที่แล้วเรามารู้จักกันเพราะ พี่เจอวิกฤตเรื่องของ
ใบ
ใบ เรียกได้ว่าทั้งต้นเหลือแต่ลูก
เหลือแต่ลูกใบไม่มี
ไม่มี
เดินไปนี่แงนไปมีแต่เห็นมีแต่ดาวอ่ะ
แต่ดาว แต่พอหลังจากที่ได้เอาผลิตภัณฑ์สูตรสยามธุรกิจมาใช้ ตอนตอนปีที่แล้ว ใช่ไหมฤดูกาลที่แล้วดีกว่า
ครับผม
เออแล้วผล
วันที่ยี่สิบแปดเมษา
ปาด
ขายครั้งแรกเลย
เออ
จะเอาของผู้ช่วยรัฐมา
เออยี่สิบแปดเมษาหกสามนี่แหละ
จดไว้ด้วย
เวอร์แล้วผลปรากฏว่าจากที่ลูกล่วงๆเห็นแต่ดาว ใบกลับมาพรึบเหมือนเดิม
คือดีขึ้น
แล้วได้ตัดขายด้วย
ขายด้วย
เห็นเขาบอกว่าได้ไม่
โลละร้อยสาม
เออ เออเออ
ได้จริงๆไม่โกหกก็ที่พูดเรื่องจริงเลยนะ
เออ และที่สำคัญเนี่ย พอหลังจากนั้นก็ใช้ผลิตภัณฑ์สูตรสยามธุรกิจมาต่อเนื่อง ทั้งทางทางทั้งปุ๋ยทางดิน
ต่อเนื่องเลย
แล้วก็ทางฉีดพ่นทางใบ
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้เป็นฤดูกาลวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นยังไงมั่ง ดูจากสภาพต้น
ก็พอใจอ่ะ
นี่
เพราะเพราะทุกทุกวันทุกเช้าทุกเย็นแต่ผมไม่ได้นอนอยู่นี่เองผมจะมาทุกเช้าเลยเช้าผมก็ถึง
พอใจ แล้วเป็นยังไงมั่งมีต้นป่วยไหมพี่
มัน ไม่มีมันไม่เห็น
โอ้
คือไม่เห็นอ่ะดูทุกอย่างไม่เห็น
เออแล้วเห็นบอกว่าต้นข้างหลังนี่พี่บอกว่า
ดูแล้วมันชื่นใจ
นี่แหละมันจะตายเนี่ย
โอ้
มันก็ดีขึ้น
ต้นนี้เลยเหรอที่ว่าจะตายอ่ะ
ครับผม ครับ
อ๋อแล้วมันไม่เหมือนสภาพที่จะตายเลยพอสุภา เออไปให้พี่พาเดินชมรอบสวนเลยดีกว่า
มันเหลือสมบูรณ์เลย
เออสวนนี้เล็กเราเดินได้ไหวอ่าเห็นบอกว่าดอกก็มีแพรมๆออกมาแล้ว
มันก็มีมีแต่มันมันมัน
เอาแบบรุ่นทวายดีกว่าเนาะ
อืม
เดี๋ยวเข้าคอร์สเข้าคอร์สดึงดอก
มันจะได้หรือเปล่าอ่ะ
ไม่รู้
ผมไม่ได้ถึงนั่นน่ะ
มันต้องพิสูจน์มันต้องพิสูจน์ไหน
นี่ไงมีแล้วมีแล้ว
นั่นน่ะมันเกิดมันเป็นอะไรบ้างมันมันไม่ทั่วไง
จ้ะอ๋อนู่นไง
เริ่มอ๋อเริ่มเริ่มแตกแล้วเริ่ม
เออ
เราถามว่าเอาใจไหมแต่เฉยๆคือพอเราคิดว่า
เออ
มันมีอยู่ทำไมขึ้นต้นเดือนอะไร
ใช่
จ้ะ
เงี้ยเรายังแก้ได้
ถึงฤดูเขาอะเนาะ
จ้า เดี๋ยวเราดึงเข้าคอร์สดึงดอก
เพราะใบใบมันยังมาอยู่ไง
โอ้แต่ใบพี่โอเคมากเลยอ่ะ อันนี้ใบเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อันนี้ใบสาม
ใบสามหืมแต่ว่าแจ่มมากนะพี่
ดูดิ
ใบมันหนาขึ้นเข้มขึ้น
หนาด้วย
ใช่ไหมคะ
เข้มใบใบสามสำหรับที่จะทำฤดูกาลนะ
ไหน
ถ้าเป็นใบธรรมดาจริงๆมันเกิดมาเป็นใบสี่ใบห้าแล้ว
อ๋อ
คือมันมันเริ่มจากเสียมาเนี่ยมันก็เริ่มเริ่มออกมาเรื่อยๆ
ค่ะ
เริ่มโตมาเรื่อยๆแต่ใบฤดูกาลมันจะเป็นใบนี้เนี่ย
เออ จ้ะ แต่แต่ละต้นที่มองดูแล้วมันไม่มีต้นไหนที่ เออ
มันมองไม่เจอจริงๆเพราะว่าผมจะดูทั้งทุกเช้าไง
ค่ะ
แต่ช่วงนี้ฝนมันตกอยู่คือยังไม่ค่อย
ตอนที่ยังไม่ใช่ต้นจะตาย
อ๋อ
ต้นน่ะไม่ตายหรอกแต่ใบไม่มี
แต่ใบไม่มี
มีแต่ต้น
ใบมันร่วง
ก่อนที่จะมาใช้อ่ะเขาบอกว่าโขลนไปทั้งต้นเลยมองขึ้นไปเห็นแต่ลูก
โอ้ยเนี่ยมันมองไม่ได้หรอกเนี่ยร้อนเนี่ย
อืม
เดินมาไม่ได้เลยนะ
เออ นี่ในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที
ยังกับช่วงหกโมงเย็นเลย
เออ แต่ว่าใบอ่ะล่ม ติดกัน
เพราะช่วงแดดออดอดมันแดดมันเยอะๆผมจะมาอยู่นี่เนี่ย พอมันเย็นกว่านะทาง
อ๋อ มันเย็นกว่าใช่ไหม
นอนไม่เห็นร้อนเลย
โอ้
นี่มันเย็น
แต่ต้นที่สมบูรณ์มากๆแล้วใบอ่ะสมบูรณ์มากๆเลย
เดี๋ยวก่อนลังใบสวยเลยเนาะ
ใช่
มันเตรียมออกดอกแล้วค่ะ
เออ
มันจะเป็นตุ่มๆแล้ว
ตอนนี้เดี๋ยวเนี่ยชุดเนี่ยฝนมันคงจะไม่ถ่ายแล้วผมจะมาฉีดต่อ
ใบ ใบใหญ่
เราก็ระดับเซียนแล้ว
มันจะมีแค่ว่าผมฉีดไปครั้งเดียวชุดนั้น
ไม่ต้องอธิบายกันเยอะใช่ไหม เออ ต้องยาเขามองไปมองต้นเขารู้เลยตอนนี้เป็นกูรูทุเรียนระดับ มือตัก
มันเออจริงเดี๋ยวผมเป็นเป็นลูกจ่างเข้ามาต่ออยู่ประมาณสิบปีแล้วทำเองอยู่ประมาณสิบปีเนี่ย
อืม
เคยทำเองด้วยไง
เนี่ยมันเริ่มมันเริ่มจะออกดอกกันเต็มเลยเนี่ย
ค่ะ ใช่ เนี่ยแถวถ้าเข้าคอร์สเดี๋ยวดึงดอกด้วย เอ็ม ดี แคล ของเราอ่ะ เดี๋ยวเข้าสูตรนั้นอ่ะ เดี๋ยว
ที่ใต้ใบ
ใช่ฉีดที่กิ่งเลยค่ะ เพราะว่าสะสมอาหารมาโอเคแล้วอ่ะ เพราะว่าใบพี่ก็พร้อมมากๆ
มันหล่นเนี่ย
อ๋อ
โค่น
จ้ะ
แต่ผมโมโหเลยไปได้ไปก่อนแต่นั่งทิ้งเลยตัดทิ้งอีก
อ้าว
ปลูกใหม่เหมือนกัน
เออ โอ้ดูจากสภาพใบแล้วมันไม่เหมือนปีที่แล้วใช่ไหมพี่เอ้ย
ไม่เหมือนยังไงก็ไม่เหมือน
ฤดูที่แล้ว เมษาเมษา
ปกติใบทุเรียนมันจะแหลมๆก็เลยมองไม่ออกมันมังคุดหรือทุเรียน
เออ นี่ขนาดเป็นช่วงบ่ายเนาะใบยังจางอ่ะ
ใช่ ใช่ ดูดิใบมันเปลี่ยนไป
เออ เนี่ยเรามาถึงจุดเดิม
มีคนมาถามเรื่อยๆนะก็บอกเขาตรงๆบอกเขาว่ามันคือหรือเปล่าที่พูดนี่บอกไม่เคยไปอะแค่รู้มัน
อ๋อ
รู้รู้คือรู้แบบว่าเราทำไง
อ๋อ ค่ะ
ไม่ใช่ไปรู้พื้นฐานอะไรของพวกยาพวกอะไรแล้ว
ใช่ค่ะ แต่หมายถึงว่าพี่ก็ดูจากสภาพต้นของพี่
โอ้โหมันสมบูรณ์มากเลยอ่ะ
อืม นี่พายุมาก็พาไปสองต้นแต่ก็ไม่เป็นไร
โอ้
อืม
เพราะว่าปีนี้เขาจะชดเชยให้หลังจากที่พี่ให้อาหารดีๆเขาเข้าไปกินเนี่ย โอ้เนี่ย
เป็นหนูเป็นหนูลือสวนอ่ะ
อันนู้นไม่ใช่อันนู้นของ
ตาดอกเนาะ
ของของน้องน้องเมีย
โอ้สมบูรณ์ แต่จริงๆเนาะมาเห็นแบบนี้ดูใบของพี่แล้วมันพร้อมมากๆอ่ะ อู้ใบแก่ใบเข้มดีจังเลย
โอ้ผมมันปลูกทีไงที่พูดเนี่ยมันที
ค่ะ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ตอนนู้นใช่ไหม
โอ้ช่วงนู้นมันเป็นช่วง เรามีถี่น้อยเอง <laughs> ว่าอะไรไม่ได้
ค่ะ แต่แต่พี่ปีนี้พี่ก็ไม่ได้ทำสาร
ไม่ได้ทำ
เอาแบบเป็นธรรมชาติเนาะ
กับปล่อยไปงี้ก่อนเพราะว่าคือใบ
เล่นมากี่ปีแล้ววะเนี่ยปี ปีปียัง
ก็ยี่สิบแปดเมษาที่ผ่านมาไง
ก็ยี่แปดเมษา
ที่พี่เขาบอกอ่ะ
ยี่แปดเมษา
เนี่ยสีสี
เออ เขาบอกว่าใบมันมันไม่มีมันมีแต่ลูกมานอีนเฝ้าก็ได้ยินแต่เสียงทุเรียนร่วง
ไม่ม
เออ
ข้างบนเนี่ยมันมีใบเลยนะเพราะมันโดนลมไปแล้วมัน มันไม่มีอะไรหรอก
โอ้
เนี่ยมายืนงี้ไม่ได้นะตอนมีลูกอ่ะ
แต่ปีนี้สมบูรณ์
มันหล่นนะ
นี่
หล่นตายเลย
เรามาเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อน
ใช่
ว่าช่วงนี้แล้วลองดูซิว่าถ้าสมมติว่าลมมาอีกทุกปีทุกปีทุกปีเนี่ย เราจะเป็นยังไง จะได้พิสูจน์ไงเพราะปีที่แล้วเราไม่ได้มาถ่าย
สวยมาก
ประธานไปที่หนุนว่าผู้ใหญ่ตุนน่ะ
ตอน ก่อนใช้ ไป
นั่นแหละ ผมออกไปบ้านผมอยู่นู่นเนี่ย
อ้าว
ผมเพไปไม่ได้จะถามแต่ผมเนี่ยเฮ้ยจริงเปล่าจริงเปล่าบอกไม่รู้
เออ
อ๋อ
ผู้ช่วยผู้ช่วย
ผู้ช่วยก็นั่นก็คือ
หลาน
น้อง
น้อง
ผู้พี่ผู้น้องไง
น้อง
โอ้
คุยเก่งเหมือนกันหรือเปล่า
นั่นแหละจับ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 
ใช่ เออ ท่านผู้ช่วยเขายืนยันเลยบอกว่าเขาเจอคุณสุริยาลำดวนเขาก็ถามคุณสุริยาลำดวน คุณสุริยาลำดวนก็บอก ไม่รู้ให้ไปศึกษาเองแหม
แต่แต่จวงจวงนั้นมันเคยมาเที่ยว
ค่ะเขาบอกว่าเรื่องต้นเรื่องใบเขาเชื่อแล้ว แต่เรื่องดึงดอกขอคำปรึกษาหน่อย บอกไม่รู้ให้ไปให้ไปศึกษาเองอ่า
แต่ผมบอกผมไม่รู้
เออ
แต่ถ้าจะเอาเอาใบเอาอะไรบอกรู้
เออ
ถามดู
เห็นไหม
ประธานละหมุน
แล้วสูตร
แล้วแล้ว
ไหนบอกท่านผู้ชมหน่อยพี่สุริยาใช้ เอส อาร์ จี เอส อาร์ พี ยังไงทำใบเม็ดฟูยังไงบอกเขาหน่อย จะได้มั่นใจกัน
จริงๆอ่ะเม็ดฟูผมยังใช้ครึ่งเลย
มาตรงนี้ค่ะ
เออ
แต่ครึ่งเดียวนะ ใช้ครึ่งเดียวนะน้ำสองร้อยลิตรนะ
ยัง ยังได้ยังได้แบบสมบูรณ์ป่านนี้เนาะ
ครับ
เพราะหลายๆส่วนเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของการสะสมอาหารควบคู่ไปด้วยเขาก็จะใส่แค่หนึ่งเม็ดต่อน้ำสองร้อยลิตร และ เอสอาร์
ครับ
จี เอส อาร์ พี ก็ใส่ควบคู่กันไปใช่ไหม
S A S S I I S R P เนี่ยผมใช้แค่สี่สิบนะสี่สิบอืม
อืม
S P S
จีกับจี
G
G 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 เนี่ยผมใช้น้อย
G จ้ะ
ใช้น้อยใช้แค่สี่สิบแต่ S R P เนี่ยผมใช้เจ็ดสิบ
ใช่เออ
อ๋อ
ไม่ได้ใช้เยอะนะที่ใช้เนี่ยผมใช้ไม่เยอะหรอก
เออ แล้วเอาหนอนอยู่ไหม
ไม่มี
ไม่ก็ผมก็ไม่รู้มันมีไหมเนี่ย
อ่าไม่มี
<laughs>
เอานี่ก็ตอมจงไม่มีแต่ถือว่าไอ้พวกไอ้เพี้ยไฟหรือว่าจักรจันทร์มีผมต้องฉีดเพราะไก่ฟ้าใช่ไหม
อ๋อ
มีบ้างมีบ้าง
ผมยังใช้ใช้เคมีอยู่
มัน มันก็เป็นปกติอืม
อันนั้นผมใช้เคมีอยู่
ใช่เออ
ของระบบนิเวศมันก็ต้องมีบ้าง
แต่ผมไม่ได้ใช้ถีมันยังช่วงที่ผมทำ ครั้งแรกที่ยังไม่ใช้ผมใช้ถีมาก
อ๋อ
ทุกอาทิตย์
ไม่รู้ห้าวันเห็นว่าถีนี่
อืม
เดือนเจ็ด
แล้วใส่ปุ๋ยทางดินกี่วันครั้งอะพี่
นี่สิ
ยี่สิบวันครั้งอืม
ครับ
เราก็เน้นความสมบูรณ์ไป อืม เพราะฉะนั้นวันนี้โอ้โหมาเห็นแบบนี้แล้วมั่นใจไหมบอกท่านผู้ชม
อันนี้เขาก็แตกอ่ะทำไมถึงไปตัดเขาอ่ะ
โอ้ยมั่นใจมาก ก็มันมันโค่นแล้วมันโล่งแล้วโมโหเลยใส่ไปอีกต้นไงก็เลยเอานี่ออกไปเลย
อ๋อ
จริงๆอันนี้ผมขอนทิ้งเองน่ะ
อ๋อ
มันมันมันให้มันวาง
ที่พายุมาวันนั้นน่ะเหรอ
วันที่ ทำไปทำมาไม่พายุนี่ผมค่อนก่อนไง
เออ ค่ะ
แต่พอพายุมาผมก็เลยออกไปหมดเลย
อ๋อ
ปล่อยมันลงไปเลย
อืม เออ
ไหนๆก็ปลูกแล้ว
ค่ะ
อันนี้มันรอไม่ไหวอ่ะเพราะว่ามันช้าไป
อืม แล้วเห็นแบบนี้แล้วมั่นใจไหมไหนบอกท่านผู้ชมสิ ใช้สูตรสยามธุรกิจอ่ะ
โอ้ยมั่นใจ มั่นใจมากเลยเนี่ย
เออ มั่นใจตั้งแต่เมษาปีที่แล้วเออ
เกินร้อย เต็มร้อยเลย
ปีนี้ มั่นใจตั้งแต่เมษาแล้ว จนปัจจุบันนี้กันยาก็ยังมั่นใจอีก
คือประมาณครึ่งเดือนก็มั่นใจแล้วว่า ทุเรียนมันได้ผล
โอ
คือใบ้มันขึ้นมันคือ
ค่ะ
ออก
อืม และที่สำคัญใบใหม่ออกมาลูกยังไม่ร่วงเลย
ไม่ร่วง
เออ
อันนั้นไม่ร่วงเลยอยู่เหมือนเดิม
เออ เห็นบอกว่าขั้วเหลืออยู่ครึ่งนึงยังไม่ร่วงเลย
อยู่ <laughs> ยังอยู่
ยังได้ขายอ่ะ
ตัด ตัดไปขายตลาดก็ดินนี่คือว่าเรามาปาดตำกันไปหน่อย
เออ
เราเอาขวดมันไปเดี๋ยวมันขึ้น
อ๋อเออเออเออเขามีเทคนิคเขามีเทคนิค
อ๋อก็ช่วยช่วยแหว่งไปหน่อยช่วยไปเอาตำตำเลย
เออ
ตัดเลยขวบ
เพราะฉะนั้นมั่นใจมาเก็บภาพให้ท่านผู้ชมได้ชม
เออตัดเลยขวด
แล้วก็คำยืนยันจากเจ้าของสวนนะคะสำหรับใครที่อยากจะใช้ผลิตภัณฑ์สูตรสยามธุรกิจของเรามาทำดอกนะเน้นกระชากดอกออกผลดกเนี่ยตอนนี้เตรียมพร้อมกันเรียบร้อยแล้วในทุกๆสวนนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามให้ท่านผู้ชมได้ชมตอนที่ดอกบานสะพรั่งอีกสักรอบหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมแล้วก็เก็บผลผลิตแล้วจะเป็นยังไง ปีนี้โอ้โหแบบ ฟูฟ้ามากเลยอะ
เต็มที่
ยังจะตอบไม่ได้
<laughs>
ยังตอบไม่ได้เพราะยังไม่รู้
เดี๋ยวคอยดู เดี๋ยวคอยดู เออ
ยังไม่มีคำบรรยายจะบอกอะไร
ใช่ใช่เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศเนาะอ่ะวันนี้ก็
แต่เนี่ยมันหมดใบทั้งนั้นนี่ก็หมดใบเนี่ยมันหมดใบแล้ว
อืม
มันหมดแล้ว
ใช่ไหมโอ้นี่ใบสี่ใบห้าดีใจด้วย
แต่แต่ตอนนี้ใบใบสวยแล้ว
เอออ่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่สุริยามาก ๆ ที่พาเรามาเที่ยวชมสวนทุเรียนนะ สวย ๆ แบบนี้เห็นแล้วชื่นใจแทนเจ้าของสวนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามให้ท่านผู้ชมได้ชมกันว่า ในช่วงฤดูต่อไปให้ออกดอกให้ผลเก็บผลผลิตจะเป็นยังไง พิสูจน์กัน ที่สยามธุรกิจของเรา วันนี้ขอบคุณนะคะ สยามธุรกิจสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ